เธอท้องใช่ไหมล่ะ
ไม่ ฉัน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 ไม่ได้ท้อง แล้วฉัน เออแล้วแล้วถ้าฉันท้องก็จะเป็นลูกของเธอยังไงเหรอริชอบจำไม่ได้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้นในวันมหาชิวาราตรีนะ
น่าอายจริงๆเลยนะเธอเนี่ยหัดอายไปซะบ้างนะคิดก่อนพูดซะบ้างสิไม่มีใครเขาเชื่อเธอทั้งนั้นเลยนะ โอ้ยเลิกแต่งเรื่องสักทีเถอะ เลิกกล่าวหาคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะเอาตัวรอดมันน่าอายมากๆเลยเธอน่ะมันโดนปล่อยโป๊ะแล้วล่ะไม่มีทางแก้แล้วจบนะ เราน่ะมั่นใจว่าเธอ กำลังท้องอยู่พวกเรารู้เรื่องหมดแล้ว
และดูจากท้องสามสี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ท้อง
เด็กเป็นลูกใคร บอกมาเป็นลูกใคร
ลูกของเธอ
โกหก โกหกทั้งนั้นฉันจะบอกเองว่าลูกใคร เชอรีนท้องกับแฟนไงพริตวีมหาตราใช่ไหมล่ะ
เลิกมองหน้าฉันได้แล้ว ฉันไม่ได้อกหักหรืออะไรฉันไม่มีทางร้องไห้เพราะพวกสารเลวทำชั่วแบบพวกเธอหรอกนะ แล้วเรื่องพริตวีเนี่ย แม่ของฉันครอบครัวฉันเชื่อใจเขามาโดยตลอดเลย แต่ว่าเขาหลอกเราและเธอน่ะ ก็จะต้องบอกพวกเรามาว่าทำไมพริตวี ถึงได้ทำอะไรแบบนั้น
ลิขิตรักสายสัมพันธ์สอง จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง